คราวนี้เป็นข้อสอบเข้าม.4 ห้อง SMTE นะครับ เป็นเรื่องจำนวนจริงนะก็ถามว่าถูกกี่ข้อความกอไก่นะครับ ถ้า a คูณ b เท่ากับ0นะไม่ตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็น0นะครับ นะเราใช้คำว่าหรือนะ ก็คือ a เป็น0หรือ b เป็น0นะคราวนี้ค่อยเป็นรากที่2มาก็ใช้วิธียกกำลังสองสองข้าง เนี่ยยกกำลังสองสองข้างก็คือได้ a เท่ากับ0นะก็คือจริง ยกกำลังสามทั้งสองข้างได้ b เท่ากับ0ก็เป็นไงก็จริงนะครับ จริงๆมันจริงแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็จริงนะก็ใช้คำว่าหรือนะครับ นะเป็นข้อกอถูก ต่อไปขอถ้า a คูณ b เป็นจำนวนอตรรกยะ แล้ว a และ b เป็นจำนวนอตรรกยะ ถ้าเป็นโจทย์แนวถ้าแล้วนะ เราจะให้ตัวหลังถ้าเนี่ยเป็นจริงไว้ก่อน เนี่ยเหมือนเมื่อกี้หลังถ้าเป็นจริงไว้ก่อนนี่ก็เหมือนกันถ้าให้เป็นจริงไว้ก่อนก็คือลูกก็ต้องหาตัวเลขมาคูณกันแล้วเป็นจำนวนอตรรกยะ เช่นก็ให้ a เป็น2ให้ b เป็นรูท2หรือไม่ก็ให้ a เป็นรูท3ให้ b เป็นรูท2เนี่ยคูณกันได้อตรรกยะ อตรรกยะก็คือถ้าเป็นรูทนะก็คือรูทที่มันถอดไม่ลงนะครับเนี่ยรูทอะไรก็ได้ที่มันถอดไม่ลง เช่นรูท2เนี่ยถอดไม่ลงรูท3ถอดไม่ลงคูณกันรูท6ก็ถอดไม่ลงนะครับ แล้วก็ไปเช็คหลังแล้วนะ ถ้าเราจับเท็จหลังแล้วได้นะครับนะก็แสดงว่าเท็จเลย นะพูดง่ายๆก็คือจับเท็จหรือจับผิดนะครับเนี่ยจับเท็จให้ได้ นะก็คือให้ข้างหน้าเนี่ยเป็นจริงไว้ก่อน แล้วไปจับเท็จเนี่ยหลังแล้วให้ได้นะครับ สมมติถ้าเป็น2กับรูท2ถามว่า2เนี่ยเป็นอตรรกยะไหม ไม่เป็น ถูกไหมส่วน b นะครับรูท2เนี่ยเป็น ปกติเวลาเจอและนะถ้ามันจะจริงต้องจริงทั้งคู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีเท็จตัวหนึ่งก็ถือว่าเท็จเลย อย่างนี้แสดงว่าจับเท็จได้ถ้าจับเท็จได้แสดงว่าข้อนี้เท็จนะครับเนี่ยเท็จ ต่อไปคอควาย คอควายถ้าเศษ a ส่วน b เป็นจำนวนตรรกยะ นะทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลย นะถ้าเป็นตรรกยะก็ลองสมมุติเช่น a เป็น2 b เป็น3นะหรือไม่ก็ถ้า a เป็นรูท2 b เป็นรูท2ได้ไหม เนี่ยรูท2ส่วนรูท2ก็คือได้1เนี่ย1ก็เป็นตรรกยะ จำนวนตรรกยะคือจำนวนที่เขียนในรูปเศษส่วนนะเศษ a ส่วน b โดยที่ a และ b เป็นจำนวนเต็มนะแล้วก็ส่วนก็คือ b ไม่เท่ากับ0คราวนี้แล้ว a และ b เป็นจำนวนตรรกยะไหมแล้วก็ดูที่ a ครับ a เป็น2 b เป็น3อันนี้ตรรกยะทั้งคู่ อย่างนี้จริงแต่บอกแล้วว่าต้องจับเท็จให้ได้นะครับเท็จกรณีเดียวถือว่าเท็จเลย ถ้ามาดูคู่นี้รูท2กับรูท2 a และ b เป็นจำนวนตรรกยะไหมไม่นะครับไม่ก็แสดงว่าข้อความนี้ เท็จนะครับนี่แสดงว่าจับเท็จได้เพราะถ้าเกิดจับเท็จได้ก็แสดงว่าเท็จข้อควาย ผิดนะครับต่อไปงองู ถ้า a กำลังสองเป็นจำนวนตรรกยะแล้ว a เป็นจำนวนตรรกยะ ถ้าเราจะจับเท็จนะเราก็ต้องแทน a ด้วยจำนวนอะไรอตรรกยะก็เช่นแทน a ด้วยรูท2เข้าไป เนี่ยรูท2กำลัง2ได้อะไรได้2ซึ่ง2ก็เป็นจำนวนตรรกยะ เนี่ยให้ข้อความหลังถ้าเป็นจริง แล้วจับเท็จหลังแล้วให้ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยจับเท็จได้นะครับก็แสดงว่างองูเท็จ เพราะข้อความที่ถูกก็คือมี1ข้อความนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกแล้วก็กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ